สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคนค่ะ แขมาแล้ว วันนี้แขจะพาทำผัดเห็ดนะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดหูหนูเนาะสองอย่าง เห็ดเข็มทองถ้าถ้าเราผัด ผัดทั้งต้นเลยโดยที่ไม่หั่นมันก็จะ มันจะเคี้ยวยากเนาะ <laughs> แขก็เลยหั่นครึ่งหนึ่งนะคะ หั่นเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออกจากกันเนาะแล้วค่อยเอาไปผัด ทำได้หลายเมนูนะคะ ทานเห็ดบำรุงตับเนาะ ผู้ใดที่ อั่น กินน้ำปานะหลายๆก็กินเห็ดหลายๆเด้อค่ะพี่ๆ กินเห็ดบำรุงตับเนาะค่ะ มื้อนี้แขมือบ่สวยนะมือปุ่มๆเนาะ มือปุ่มๆก็แฮงอั่น เป็นแผลเนาะค่ะพี่ๆโดน โดนไฟลวกเนาะ <laughs> ไม่ไหวบอกไหวเนาะ <laughs> แค่โดนไฟลวก ไม่เป็นไรนะคะ แค่ทนได้ หั่นเห็ดเสร็จเรียบร้อย ก็จะใส่แครอทไปเพื่อความสวยงามเป็นสีสันนะคะพี่ๆมีประโยชน์ด้วย ใส่เพื่อเป็นสีสันเฉยๆนะคะพี่ๆตอนนี้น้องเก่งจะปรุงหมูก่อนนะคะ อันนี้หมูประมาณสามร้อยกรัมนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปค่ะ ผงปรุงรส ผงนัว หรือผงวิเศษนะคะ ใส่ลายสับลาย น้ำตาลทรายค่ะ ซอสฝาเขียวประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมประมาณสองช้อนค่ะ ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้น้องเก่งผัดใส่พริกไปแล้วเนาะ ใส่พริกแห้ง ก็จะไม่ใส่พริกไทย ถ้าใครผัดจืดก็พริกไทยโรยหน้าก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยเอาไปผัดค่ะพี่ๆ จะได้หมูที่รสชาติอร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ผัดเสร็จก็คือเสร็จเลย เพราะว่าหมูเราปรุงแล้ว กลับมาใช้กระทะผีสิงอีกแล้ว ผัดกระทะเหล็กจะได้หอมๆนะคะ กระทะเหล็กก็ไม่ได้เผาด้วย <laughs> ร้อนเร็วมาก กระทะเหล็กนี่คือเป็นอะไรที่ร้อนเร็วมาก <laughs> มีวัยรุ่นอยู่ข้างๆบอกหอมมาก <coughs> หมูใกล้สุกแล้ว ใส่เห็ดไปเลยค่ะ เห็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแขถึงใส่พริกแห้งเนาะ เวลาผัดแล้วมันให้กลิ่นหอมหอมกว่านะคะ หอมกว่าพริกสดเนาะ ยิ่งเป็นผัดกะเพราพริกแห้งจะยิ่งหอมมาก เมนูนี้ไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเห็ด เห็ดเขามีความอมน้ำในตัวอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีน้ำแล้วก็แปลว่า สุกแล้วนะคะ
ก็ยังสวยเหมือนเดิม ปรุงก็ไม่ยาก
สุกแล้วผัดเห็ด
มากนะคะ
หอมๆอร่อยๆของเราขอชิมดูหน่อยนะคะ
เหลืองสวยมาก
อืม อร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย เพิ่มสีสันด้วยแครอทค่ะ สุกแล้วผัดเห็ดอร่อยๆจ้า ทำง่ายอร่อยด้วย ผัดเห็ดอร่อยๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ โอ้ ร้อนๆเลย หอมมาก
ก็ยังสวยเหมือนเดิม ปรุงก็ไม่ยาก มากนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ เหลืองสวยมากน่าทานไหมคะเดี๋ยวเรา
ร้อนๆเลยค่ะ ผัดเห็ด